สวัสดีจ้ะพวกเธอ วันนี้ฉันจะมาชวนพวกเธอทำน้ำพริกหอมแดงนะจ๊ะ ฉันก็เลือกเอาเป็นหอมแขกหัวใหญ่ๆเลยเธอ 3 หัว ฉันก็หั่นๆแล้วเอามาผัดๆๆให้หอมๆเหลืองๆประมาณนี้นะเธอนะ จากนั้นฉันก็จะมาปรุงรสจ้ะ ก็น้ำตาลฉันใส่ไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสประมาณ 1 ช้อนชานิดๆนะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะเธอนะ พริกป่นจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเติมแบบเติมลงไปตามที่เธอชอบได้เลย เราก็มาแต่งรสเปรี้ยวนิดนึง เติมเปรี้ยวนิดนึงนะจ๊ะเธอ ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ นี่ทีเด็ดเหมือนกันน้ำปลาร้า ถ้าหากเธอไม่ชอบปลาร้านะ เธอก็ไม่ต้องใส่ เธอใส่เป็นซีอิ๊วขาวแทน น้ำปลาก็หยดลงไปสัก 2-3 หยดนะเธอนะ คือเอาจริงๆอ่ะรสชาติของอาหารแล้วแต่เลย เธอชอบแบบไหนเธอก็ปรุงไปแบบนั้นเลย ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดยังไงเธอตามสบายของเธอเลย เรากินเองไงเธอเนี่ยก็ประมาณนี้ ไงล่ะ น้ำพริกของฉันหน้าตาประมาณนี้น่ากินไหมล่ะ คล้ายๆน้ำพริกเผานะเธอนะ น่ากินมากเลยพวกเธอจ๋า พวกเธอไปลองทำกันดูนะ สูตรนี้ฉันรับรองข้าวหมุนหม้อแน่